คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ ในเช้าวันหยุดสบายๆนะครับผม วันนี้ผมคุณชายสายปลาก็มี เรื่องเกี่ยวกับ น้องปลาหางนกยูงนะครับผมมาเล่าให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับผม หัวข้อที่ผม จะนำเสนอวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องของ มือใหม่นะครับผม หรือว่าผู้ที่ จะเพาะปลาหางนกยูงเลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือว่าเพาะพันธุ์เพื่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อวัตถุประสงค์ใดก็แล้วแต่นะครับผม ก็คือถ้าจะให้แนะนำนะครับผมก็ให้เริ่มในช่วงหน้าฝนนะครับผมหน้าฝนหน้าหนาว หลังจากหน้าหนาวนิดหน่อยก็ได้นะครับผม เพราะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมาก ปลาหางนกยูงเนี่ย ชอบอากาศที่ไม่ร้อนมากนะครับผมช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่น้องเนี่ย กินอาหารเก่งเติบโตไวแล้วก็สุขภาพดีนะครับผม ก็จะให้แนะนำให้เป็นช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นช่วงที่ น้องปลาออกลูกเยอะด้วย เนี่ยอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยเพื่อนๆถ้าเป็นมือเก่าแล้วก็จะสังเกตได้ว่า ปลาจะผสมพันธุ์กัน จะว่ายไล่ต้อนตัวเมียเนี่ยช่วงน้ำอากาศเย็นๆเนี่ยโหว่ายกันดึกๆดักๆเลยแหละ โอเคก็จะแนะนำมือใหม่ประมาณนี้นะครับผม แล้วตรงกันข้ามนะครับผม ให้ระวังช่วงหน้าร้อนนะครับผมหน้าร้อนเนี่ย อุณหภูมิของน้ำจะสูงปลาหางนกยูงจะไม่ค่อยชอบ หน้าร้อนนะครับผมจะ ป่วยกันเยอะนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆที่ เลี้ยงอยู่แล้วกำลังจะผ่านหน้าร้อนเนี่ย ก็ขอให้ดูแลคุณภาพของน้ำให้ดีๆนะครับผม นอกจากอุณหภาพของน้ำแล้วก็อุณหภูมิของอากาศก็คืออย่าให้ อุณหภูมิของน้ำนั้นสูง สูงมากเกินไปนะครับผม ยิ่งเลี้ยงในจุดที่ แดดส่องถึงก็ยิ่งไม่ดีนะครับผมเพราะว่าอุณหภูมิจะสวิงมากช่วงหน้าร้อนนี่คือร้อนมาก ปลาหางนกยูงเนี่ย มีโอกาส ป่วยได้ สูงมากเลยนะครับผมก็นะช่วงหน้าร้อนก็ให้ระมัดระวังดีๆนะครับผมโอเคก็ เนี่ยครับที่อยากจะแบ่งปันในคลิปนี้นะครับผมมือใหม่ก็ให้เริ่มเลี้ยงช่วงหน้าฝนหน้าหนาวนะครับผม พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับผมขอให้เลี้ยงปลา ประสบความสำเร็จ ในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะครับผม โอเค เลี้ยงปลาให้สนุกแล้วความสุขจะตามมานะครับผม ชิมเครื่องดื่มอร่อยๆพร้อมรับชม ปลาหางนกยูงสวยๆงามๆได้ที่ Guppy Homecoff นะครับผมหรือ search Red Holiday Guppy ก็ได้นะครับผม มาชิมเครื่องดื่มแล้วก็มาตักปลาสวยงามกลับบ้านได้เลยนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆทราบไหมครับว่า ปลาหางนกยูงนั้น น่าดูชมที่สุดตอนไหน สำหรับผมแล้ว ตอนที่ปลาหางนกยูงนั้นน่าชมที่สุดเลยก็คือตอนที่ ปลาหางนกยูงนั้นกำลัง ว่ายทานอาหารกันนั่นเองนะครับผมตอนที่เรา ให้อาหารปลากับน้องปลาที่เรารักเนี่ยครับ เพราะว่า น้องปลาเนี่ยจะ สดชื่นคึกคัก กระดีกระดากระดึกกระดากันเลยนะครับผม เนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมนั้น ชอบเวลาให้อาหารปลาครับผม คือความสัมพันธ์ ระหว่างปลากับ ผู้เลี้ยงเนี่ย ก็จะ เรียกว่าแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับผมน้องปลาเห็นเราเนี่ยจะไม่รู้สึกหวาดกลัวเลย แล้วก็จะว่ายเข้ามาหานะครับผม นี่แหละครับความสุขของการเลี้ยงปลาโดยแท้จริง และนี่ก็จะเป็นคลิปปลาหางนกยูงอายุประมาณ เกือบๆที่จะ2เดือนแล้วนะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าโครงสร้างเอ่ยสีสันเอ่ย กำลังสวยงามขึ้นในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์เลยครับผม ดูสิครับ ปลาหางนกยูงอายุ2เดือนนี่แค่2เดือนนะครับผม ยังตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมก็จะไปถึงช่วง full size นะครับผมช่วงที่อายุประมาณ2เดือนครึ่ง ถึง3เดือนนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่ เราเรียกกันว่า full size นะครับผม ทั้งหางทั้งกระโดงก็จะครบเครื่องอลังการ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ เก็บคลิปวิดีโอดีๆมาฝากเพื่อนๆต่อไปนะครับผม และเช้านี้ผมก็กำลัง ให้อาหารปลาด้วยความ สดชื่นจริงๆครับผมเนี่ยครับผมให้เยอะเลยนะครับผม ให้ไปเยอะๆเลยครับ น้องปลาจะได้ไม่แย่งกันนะครับผมจะได้ทานได้อย่าง ทั่วถึงครับผมอาหารปลาเนี่ยกระจายอยู่เต็ม บริเวณ ทั่วบ่อเลยนะครับผมทั่วอควาเรียมแท้งของเรานะครับผม ดูสิครับเพื่อนๆช่างน่าดูชมจริงๆว่ายน้ำกันอย่างคึกคักคึกคะนองกระดึกกระดักกันเลย นะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ สนใจที่จะเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับผม คลิปนี้ก็ตั้งใจทำขึ้นเพื่อที่จะแบ่งปัน ความรู้นะครับผมสาระดีๆ ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ ในการเลี้ยงปลาของผมนะครับผม ช่วงที่เหมาะสมมากๆในการเริ่มต้นที่จะ เลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับผม ก็คือ ผ่านช่วงหน้าร้อนมาแล้วนะครับผมจะเป็นช่วง หน้าฝน หน้าหนาว หรือหลังจากหน้าหนาวไปนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่หน้าร้อน ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 8-9 เดือนนะครับผมที่ผมพูดถึงช่วงที่เหมาะสมจริงๆสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงปลานะครับผม ด้วยเหตุผลที่ว่า ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิของน้ำ ก็จะค่อนข้างเย็นนะครับผม ปลาหางนกยูงเนี่ย เมื่อเจอกับอากาศที่เย็นแล้ว ก็จะ ทานอาหารเก่ง สุขภาพดีไม่ค่อยป่วยนะครับผมแล้วก็ จะผสมพันธุ์กันด้วย เพื่อนๆก็ควรที่จะเริ่มที่จะเลี้ยงปลาในช่วงนี้นะครับผม แล้วก็ การเริ่มที่ดีเนี่ย ก็ควรจะเริ่ม ที่ประมาณ มากกว่า5ตัวขึ้นไปนะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือ3คู่นะครับผม3คู่นะครับ ก็จะเป็นปริมาณที่เหมาะสมน้องจะไม่รู้สึกเคว้งคว้างนะครับผม3คู่ก็คือ6ตัว6ตัวในบ่อเนี่ยแต่ถ้าบ่อเรากว้างมาก กว้างใหญ่มากจริงๆรู้สึกว่า6ตัวก็ยังรู้สึกว่า บางไปอยู่น้อยไปอยู่ ก็ให้เพิ่มจำนวนขึ้นไปได้นะครับผมแต่ขอให้มากกว่า5ตัวครับผม น้องจะได้ไม่รู้สึก หวาดระแวงหวาดกลัวนะครับผม เหมือนที่ผมกำลัง อัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันอยู่ขณะนี้นะครับ ปลาของผมนั้น ไม่มีอาการหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยนะครับผมย้ำเลยนะครับแม้แต่น้อยครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ เราก็จะ มีการ พาเหรดโชว์ปลาหางนกยูงนะครับผม ลูกค้าที่มาอุดหนุนเครื่องดื่ม ที่คาเฟ่ของเรานะครับผม Guppy Homecoff ก็จะ ได้ชมปลาหางนกยูงสวยงามไปด้วยนะครับผม สวยๆงามๆกันเลยทีเดียวครับผม ชิมกาแฟไป แล้วก็ชม ปลาหางนกยูง ว่ายน้ำไป ช่างมีความสุขดีแท้นะครับผม เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ได้อย่างสวยงามแล้วก็มีคุณภาพนะครับผม ปลาหางนกยูงที่ดีเนี่ย จะต้องว่ายน้ำตลอดเวลานะครับ ไม่อยู่กับที่ ว่ายตลอดเวลา แล้วก็ต้องกินอาหารเก่งด้วย นี่แหละครับ ความสุขของคนเลี้ยงปลาจริงๆและมุมต่อไปนี้ก็จะเป็นมุมที่ใกล้เข้ามาอีกนิด อันนี้ไม่ใช่มุมที่เราถ่ายในอควาเรียมแทงก์แล้วนะครับ แต่เป็นมุมที่เราใช้ถ่ายแบบ ของปลาหางนกยูงนะครับผม เป็นมุมถ่ายแบบ ภาพจะค่อนข้างชัดมาก ชัดเจนมาก จะสังเกตเห็นลวดลายบอดี้สีสันทุกอย่างเนี่ย สวยงามตามธรรมชาติเลยนะครับผม อันนี้เป็นมุมพิเศษที่เรียกว่า Exclusive View จริงๆครับผม อยากให้เพื่อนได้มาเห็นจริงๆครับผม เอาละครับ เพื่อนๆที่สนใจที่จะเลี้ยงปลาหางนกยูง ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Guppy Home Corp นะครับผม หรือ Red Holiday Guppy นะครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเสมอนะครับผม เสาร์อาทิตย์ร้านเปิด 8 โมงถึงเวลา บ่าย 3 โมงนะครับผม ทุกๆเสาร์อาทิตย์เราจะมาเจอกันได้เลยนะครับผม มาชิมเครื่องดื่ม แล้วก็ ถ้าสนใจที่จะเลี้ยงปลาก็ เลือกได้เลยนะครับผมว่าอยากได้ตัวไหนไปนะครับผม เราก็ยินดีที่จะ แบ่งปัน ปลาหางนกยูงสายพันธุ์คุณภาพ ให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับผม ปลาหางนกยูงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ขณะนี้นะครับผม เป็นพ่อพันธุ์คุณภาพมากๆเลยนะครับผม ซึ่งผมได้ จัดจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจไปแล้ว ดูสิครับเพื่อนๆ ปลาหางนกยูงสายพันธุ์คุณภาพ ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม โครงสร้างดีสีสันแจ่ม สุขภาพนี่โอ้โหกึกกักคึกขนองเลยครับ ไว้ใจได้เลยสำหรับ Red Holiday Guppy Farm นะครับผม เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้เพื่อนๆ ติดตามรับชมคลิปวิดีโอดีๆ กันตามอัธยาศัยเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปพักก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆที่จะ ติดต่อเข้ามานะครับผม ผมจะ ขึ้น ช่องทางการติดต่อเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถ ติดตามได้เลยนะครับผม ทั้งทาง Facebook LINE เบอร์โทรศัพท์ YouTube ได้หมดนะครับผม โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา